มันไม่ออก ไม่แค่คนเม้นด่า ไม่น่ารักหรอ พอใช้อย่างนี้แหละ
อย่าไปหาเปิดร้านนะเจ๊งนะ
ตอนแรกก็ไม่มีฟองเลย พี่เฟิร์นเตรียมสั่งมาให้เขาใหม่ได้เลย ใช้ได้ ได้ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ไอแผ่นที่ลอกออกอ่ะ
ไม่ลอก
<laughs>
มันจะได้เป็นสองชั้นไง
จริง จริงๆไอ้นี่มันต้องมีสี่แผ่นนะเนี่ยมันทำไมมีแค่สามแผ่น
อ่า
ไม่ใช่ลอกฟิล์มออกมาด้วยนะ